อยากให้ทุกคนเข้าใจคือทำไมถึงเป็นคนเลือก PASAYA เพราะเรานอนน้อยมากๆ เพราะว่าเราทำงานตั้งแต่ 14 แล้วเราถ่ายละคร 7 วันช่วงนั้นเลยจำได้ว่าสิ่งที่มีค่าที่สุดของชีวิตคือการนอน พอเราได้สัมผัสกับ PASAYA หลังจากนั้นก็ไม่เคยถอดตัวเองออกจาก PASAYA เลยทุกคน ทุกคนอาจจะรู้จัก PASAYA จากการที่ แบบเป็นผ้าห่มเป็นผ้าปูที่นอนอะไรประมาณนี้ใช่ไหมคะ แต่วันนั้นคาริสาเดินไปที่พารากอนจำได้แม่น moment วันนั้นที่เดินไปพารากอนแล้วเห็นว่า PASAYA มีผ้าม่านด้วยเหรอเนี่ยแบบดีใจมากค่ะ ก็เลยเข้าไปลอง แล้วที่สำคัญคือเขามีลายเยอะมากๆ มีสีเยอะมากๆ มีแบบเยอะมากๆ คือใครที่ไม่ชอบสไตล์ homey เขาก็มีแบบให้เลือกเยอะมากๆ เขาก็จะบอกให้ความรู้เราไม่ให้เราตัดสินใจพลาดอะไรเงี้ยไม่ใช่ว่าไปซื้ออันนี้มาแล้ว แต่อุ๊ยไม่ชอบแสงลอดอย่างคาริสารู้สึกว่าช่วงหนึ่งเราชอบมืด แต่พอเราแบบเหมือนโตขึ้นมาระดับหนึ่งรู้สึกว่ามีแสงมันทำให้บ้านเรามันมีชีวิตชีวา แล้วการถ่ายรูปทำคอนเทนต์ของเรามันก็ดีมากขึ้น ยิ่งพอคาริสาเลือกม่านเนี่ยค่ะทุกคนมันรู้สึกเหมือนแบบ ไม่ได้รู้สึกเหมือนอยู่บ้านอะทุกคนดูอยู่รู้สึกว่าเหมือนคาริสาอยู่คาเฟ่ที่มีแบบโซฟาสวยๆอะเพราะว่าผ้าม่านเขาจะเป็นลอนๆทำให้แสงแบบ เข้ามาแบบสวยอะ หนูคิดว่า PASAYA ที่เป็นผ้าม่านอะ เป็นสิ่งที่ หนูโอ้อวดเพื่อนน้อยที่สุดเลย พอเขาเข้ามาแล้วเขารู้สึกว่าแบบ มันสวยอะเหมือนผ้าม่านเขาแบบพูดเองอะเหมือนเขา timeless ดูจากรูปก็ไม่เหมือนเราดูแบบจริงๆ ลองเข้าไปก่อนบอกเลยว่า เข้าไปเรา ยังไงก็ต้องเลือกอะ